โอ้มาแล้วครับ
โอ้ สุดยอด
ป๊าด โอ้น้ำลายไหลนะครับผม เนื้อหนูนุ่มๆนะครับ โอ้ ใหม่ๆ
ไอ้ทวนๆได้ไหม
FC สู่ทุกคนนะครับผม สำหรับผู้ใดมักกินหนูกินของป่านะครับ
เมืองไทยเมืองนอก โอ้เป็นดีครับ ผ่อนแห้ง
ลูกโดด
สะใจดีครับ สำหรับคนนอนดึกลงงานดึกดึกๆก็ มาฟังมาเบิ้ง
สวัสดีครับบ่าวยามอีสานซิตี้ครับผมสวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับ สวัสดีบ่าวยามกับที่พายามบ่วงหนูเก้านะครับผม เช้านี้หมานน้องหมานกันเหมือนกันครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเขานะครับผมช่วงนี้ก็ เข้ากับแก้แล้วนะครับผม อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆน่าจะหมดนะครับ รถเกี่ยวน่าจะลงเกี่ยวนะครับผม ด้านนี้ครับผม เป็นดินดินนะครับ เป็นดินดิน เป็นดินดินเป็นดินดินโอ้ถึงแล้วถึงแล้ว เพิ่มอีกตัวนึงนะครับ หลังนี้บ่วงหายนะครับ เบ้าเยี่ยมดักไว้นี่นะครับ บ่วงหายครับผม มีรุ่นนะครับมีรุ่น หลังนี้บ่ถือครับ ตามหาหลังนี้นะครับ นี่ครับผม เบ้ายำดักไว้นี่นะครับ เบิ่งกันสิพ่อว่าพ่อนะครับผม โอ้พี่ครับพอแล้วพอแล้ว นี่ เรียบร้อยนะครับผม เอา เพิ่มมาอีกตัวนึงนะครับผมโอ้ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ตายนะครับ ไอ้พุกเหมือนเก่านะครับผม บ้านบ่าวแยมส่วนมากจะเป็นหนูพุกนะครับ หนูพุกหนูแพง หนูท้องขาวว่าใครมีนะครับผม หูใต้หากไม้นะครับ หลังนี้ติดอยู่นี่นะครับผม บ่าวแยมดักไว้อยู่หน้าขวยนะครับ โอ้ฝั่งนี้ก็บ่ถึก ไปกันต่อครับ ติดแล้วนะครับผม ติดแล้วครับติดแล้ว นี่ โอ้ตัวใหญ่นะครับ ไอ้พุกใหญ่ไอ้พุกใหญ่ โอ้ เหมือนเก่าเหมือนเคยโอ้ นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดนะครับผม เพิ่มมาอีกตัวนึงนะครับ โอ้ตัวใหญ่นะครับผม พุกเหมือนเก่านะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว หมายนี้นะครับผม ติดแล้วนะครับ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับผม ฮะเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เป็นหนูขาตั้มนะครับ หนึ่งตัว มาเมืองด่านพ้นนะครับ ทั้งทางทั้งขวยโอ้ ผมว่ามัน โอกาส น่าจะ 80% อยู่นะครับผมแต่จะถือว่าถือ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว อีกแล้วอีกแล้วไอ้พุกใหญ่อีกแล้วเหมือนเดิมเหมือนเดิม เออเฮ้ย โอ้โห เพิ่มมาอีกนะครับผม นะครับ ได้หลายตัวแล้วนะครับ โอ้ เด้ ตัวนี้ตายนะครับผม พุกใหญ่ มดแดงจอ อู้ย บ่ได้มายามเมื่อคืนนี่นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับผม มดแดงจ่อเลย เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ ไปกันต่อนะครับผม มื้อนี้กับบรรยากาศก็เป็นครึมๆนะครับ สงสัยพายุจะเข้านะครับ วันที่ 15 16 ได้ยินข่าวว่าพายุจะเข้านะครับผม เอาเหมือนกันครับผม มาอีกวะ ใกล้เตรียมถุงปุ๋ยแล้วครับ <laughs> สรุปผลงานเท่านี้นะครับผม ก็พอได้กินนะครับ บ่าวยามก็ได้มาหลายตัวเติบนะครับผม ครับ ครับ สวัสดีกันตอนค่ำๆนะครับผม จากมื้อเช้านี้บ่าวยามไปยามหนูมาได้นะครับ ก็มาเฮ็ดกินกันตอนแลงนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ไอ้ตัวโตนะครับผม
ครับ
กับบ่าวก๊อฟคือเก่านะครับ
สวัสดีครับ ทีมงานทีมงาน
ขอบคุณ เก่าครับผม
มื้อนี้
เมนูหยังเฮามื้อนี้
อ่อมใส่ผักชีครับ
อ่อมใส่ผักชี
ใส่ผักชี เนาะ บ้านเฮาเก็บมา ผักชีเฮาปลูกไว้
หน้านี่ก็มีผักชี ผักกาดเนาะ ปลูกไว้ตามข้างสานะครับ โอ้ ได้หนูมาสามตัว อันนี้ตัวมันตายนะครับ ตัวที่ว่าตายบ่าวยามก็ขังไว้นะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจอยากเอาไปคั่ว อยากเอาไปอ่อมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวบ่าวยามจะส่งไปให้นะครับผม ในราคาเป็นกันเองนะครับ
เขาขึ้นเล้าน้ำแน่ เขาขึ้นเล้าน้ำแน่มื้อนี้
แล้วมื้อนี้ก็เอาเข้าขึ้นเล้าพร้อมนะครับ ถือโอกาสคั่วหนู
กับทีมงาน ครับ พอดีมาโฮมกัน
มาโฮมกันโฮมตุ้มกัน
ครับ ซอยกัน บ้านเฮาเอาเข้าขึ้นเล้าซอยกัน ขึ้น เอา ทำท่าฝนสิตกกันเนาะ
ครับ เอาจัดเลยเฮาไอ้ตัว
เอาเลยเนาะ
หนูบ้านเฮากำลังมันนะครับ หวังว่าคงสิถืกใจ FC นะครับผม FC ทีมล่าหนู สายป่าทุกผู้ทุกคนนะครับ โอ้หนู
ตัวยังไงเนาะ
มีตัวใหญ่
ปีนี้
มัน
โอ้ปีนี้
กำลังมัน
หนูมีตัวงามนะครับ
กัดใส่ได้เลย
เริ่มเกี่ยวเขาแล้ว ผมว่าจะ ดักหนูเป็นทางการแล้วนะครับผมแบบเดินสายดักหนูเต็มที่นะครับช่วงนี้พันกาก็ออกไปแล้ว พันกาก็หาดักหนูขายนะครับผม ช่วงฤดูดักหนู ก็ถือว่าทำได้นะครับผมให้กับครอบครัวได้นะครับผมสำหรับพันกานะครับ ผู้ใดอยากได้หนูไปกินก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม ติดต่อพันกาให้นะครับ ผักชีลาวนะครับผม โอ้พี่ดาวก็มาหอดพอดีนะครับ
ครับ
โอ้พี่ดาว
สวัสดี ดาวน้อยสอกินเกี้ยงเหมือนเดิม
บ่เห็นหน้าเห็นตาโดนนะครับผม
มาเยี่ยมมายามครับ ข้าวกินเย็น ขาดหายจากช่องไปนาน
ติดภารกิจนะครับผมก็ดูแลแม่อยู่บ้านนะครับ
แฟนคลับคิดฮอด กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เดี๋ยวตัวก็ตำเครื่องนะครับ
ตำเครื่องครับ ใกล้สิแหลกกันละ ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วครับที่เฮาก็ ขัวใส่น้ำหนูได้เลยครับเครื่อง แกงที่เฮาตำไว้ครับ เครื่องอ่อม
แก๊สเขาคือคนหลายใช่แก๊สเขา
แกงธรรมชาติครับ
โอ้แก๊สคนไหน
เฮ็ดอาหารบ้านเฮานี่สิหอมน้ำฟืนนี่ล่ะ สูตรโบราณบ้านเฮานี่ล่ะ
ขอบคุณหลายนะครับผม FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ
หนูย่างมันเลยว่ะ น้ำปลาร้าหยอดจักหน่อยครับ ผงนัวครับ ใส่จักหน่อยครับ น้ำปลาด้วยครับ น้อยหนึ่งครับ ปลาเข้าที่ใส่ไปเลยเด้อเบาหยำ
เอาเลยครับผม ได้เวลาแล้วนะครับ
ครับ
โอ้ผักอีตูไทย
ครับ ผักเข้า
กะเพราปลา เหมือนเก่านะครับผมใส่ผักชีลาว
ผักเก็บน้ำหัวน้ำสวนบ้านเฮานะครับ
หัวหอม
ผักธรรมชาติปลูกเองครับ ลงไปเลยครับ โอ้
สุดยอด โอ้หิวข้าวแล้วครับ
โอ้ไปกินครับพี่น้อง
กินเริ่มมาแล้วกินเริ่มมาแล้ว ความหอมความแซ่บ
เปิดรุ่นหมอได้
โอ้ ได้เวลาสมมาพาควรนะครับผม กินข้าวแลงน้ำกันนะครับ โอ้ สุดยอด โอ้ มาแล้วครับ
โอ้ สุดยอด
ป๊าด โอ้ น้ำลายไหลนะครับผม เนื้อหนูนุ่มๆนะครับ โอ้ ใหม่ๆ
หลายทวนๆได้ไหม
FC สู่ทุกคนนะครับผม สำหรับผู้ใดมักกินหนู กินของป่านะครับ
เมืองไทยเมืองนอก
ว่าคลิปนี้คงสิถูกใจกันสู่ผู้ทุกคนนะครับ
ทั่วโลก มากินนำกันนะครับ
โอ้ย ผู้ใดเฮ็ดโอก็มาเด้อจ้ะ โอ้ย
มาเลยครับพี่น้องสุหม่องนะครับ มากินข้าวแลงนำกัน ฤดูกาลนี้ก็หนูบ้านเฮากำลังหลายเนาะ
แม่น
บ่าวเยี่ยม
ผู้ใดมีเวลาว่างก็มาดักหนูกินข้าวป่านำกันได้นะครับ
โอ้ ตับ ตับ
ครับ กินข้าวแลงนำกันนะครับผม
สุดยอด
แซ่บกับมันฮ้อนใหม่ๆเลย เมืองนอกเมืองนาเมืองไทย
พี่ดาวก็บ่มีเวลามานะครับผม ก็ติดภารกิจ มื้อนี้ก็มีเวลามากินข้าวแลงนำกันนะครับ
มันดีครับ หนู สุดยอดครับ
ฝากถึงผู้อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยนะครับผม ผู้ใดอยากได้หนูไปกินนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผม เดี๋ยวบ่าวเยี่ยมจะ
สั่งได้เนาะ
ให้ช่องทางติดต่อนะครับผม เพราะช่วงนี้บ่าวเยี่ยมก็ดักหนู พรานกาก็ดักหนูนะครับ ก็พอได้กินนะครับผม ถ้าผู้ใดอยากได้ไปกินกรุงเทพฯก็สิส่งให้นะครับผม ในราคาเป็นกันเองนะครับ
มีเบอร์โทรฝากไว้บ่เนาะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวบ่าวเยี่ยมก็สิเอาเบอร์โทรทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับผม วันนี้อาหารเกิดนะครับผม
โอ้ อย่างมันใส่ผักชีลาวเข้ากันคักเลย
ผักชีลาวเฮาเนาะ สำหรับคนที่มักสายป่านะครับผม ที่มักกินหนูนะครับผม หวังว่าคงจะถูกใจกันนะครับ บางคนอาจสิบ่มักนะครับผม <laughs> สำหรับผู้บ่าวไทบ้านเฮานี่ก็ โอ้ กินแนวจั่งซี้ละ บ่ได้เข้าห้างนะครับผม แถวบ้านเฮาก็ห้างหนู บ่ได้เข้าห้าง KFC บ่ได้เข้าห้างโรบินสัน บิ๊กซี โลตัส บ่ได้เข้าห้างนะครับผม เข้าห้างหนูพุ้นละ แถวข้างทาง แถวป่าเขา ในโคกในป่านะครับ <laughs>
มาเบาอย่ามามามา
มาเลยครับ FC สุผู้สุคนนะครับผม ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยผู้อยู่เมืองนอกเมืองนานะครับผม อยู่ทางไกล ผู้ที่เพิ่นบ่ได้อยู่บ้านบ่ได้สัมผัสบรรยากาศเก่าๆบรรยากาศอยู่บ้านเฮานะครับต่างคนต่างมีภาระนะครับก็เข้าใจกันนะครับผม
โอ้เป็นดีครับ ห่อนแห้ง
ลูกโดด
สะใจดีครับ สำหรับคนนอนดึกลงงานดึกดึกๆก็ มาฟังมาเบิ้ง
แรง
ช่วงนี้ก็เป็น ฤดูกาลดักหนูนะครับ หลายช่องหลายๆคลิป ก็ยังกะ ส่วนมากที่เป็นการดักหนูนะครับผม อย่างนี้นาหนู ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม บ่าวยำกะพาพี่น้อง
กับทีมงาน
ครับแซ่บ
ไปดักหนูนะครับผมบ่าวยำไปดักหนูมาได้มาได้แล้วก็เอามาให้กินนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีสานซิตี้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนนะครับผม มีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ มื้อนี้คืนนี้ บ่าวยำสิลาไปก่อนพ้อคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ แซ่บ